สวัสดีค่ะ ไปกินข้าวผัดแหนมนะคะ กับผักกระเฉดดิบนะคะ ชอบทาน เหมือนเดิมนะคะ น้ำพริกเผา มีติดครัวเรือนเอาไว้นะคะ นี่นะคะ เห็นไหมคะข้าวผัดแหนม นี่ค่ะ พริกป่น โรยพริกป่นกับ เอ่อพริกขี้หนูนะคะ แล้วก็แตงกวา คลุกกับข้าวนี่ได้เลยกินคู่กันได้เลย กับข้าวผัดแหนมใส่ไข่มีแหนมนะคะ นี่ค่ะก็มากินกันได้เลยนะจ๊ะ ค่ะเดี๋ยวขอเอากล้องหันหันหน่อยนะคะ เดี๋ยวจะไม่เห็น ค่ะ มากินกันค่ะโรยเอ่อน้ำน้ำปลาแต่ไม่เค็มนะคะ ไม่เค็ม นี่แค่นี้แหละค่ะ ให้มีรสชาตินิดหน่อยก็ยังดีนะ มากินกันได้เลยนะคะ เราก็จะใส่นะคะ เนื้อไก่นะคะ ไปลวกแล้วก็ไข่แล้วก็แหนม แล้วก็เนื้อไก่ไข่แหนมนะคะ รวมกันหมดก็เลยเป็นข้าวผัดแหนมไปเลยนะ อืม กินคู่กัน กินคู่กันไปเลยนะคะ โรยด้วยพริก อืม อันนี้ไม่ได้ลวก แต่เป็นยอดอ่อน ลองกินดิบๆนะคะ นี่ค่ะ แบบนี้เลย อืมกรอบ กินข้าวผัดแหนมไก่นะคะ สองอย่างรวมกัน นี่แหละคลุกแบบนี้ คลุกแล้วก็อร่อยนะคะ อืม จิ้มแบบนี้เลยค่ะ มีน้ำพริกเผา กระปุกหนึ่งนะคะ มีผักอะไรเราก็จิ้มได้หมด ส่วนตัวนะคะ เวลาซื้อซื้อเป็นกระปุกเล็กๆ เพราะเราเป็นคนชอบทานผักนะคะ อร่อยมาก ผัดแค่จานเดียว อืม อร่อย กินไปเลยจ้า สมัยก่อนก็ ตอนเล็กๆก็ไปท้องทุ่งนาชอบเอาข้าวคด ไป แล้วไปหาผัก ตามท้องทุ่งนา ในกรุงเทพเนี่ยแหละค่ะสมัยก่อนเป็นบ้านนอก ไม่มีรถอะไรเยอะ มีท้องทุ่งนาเยอะ สมัยก่อนบรรยากาศดีมาก บรรยากาศโอ้โห ท้องทุ่งนาข้าวเขาปลูกข้าวด้วยนะคะ ในกรุงเทพเนี่ย ปัจจุบันเขาขายที่ปลูกตึก ปลูกตึกเยอะ ข้าวเครื่องหายหมด สมัยก่อนนะมองไปไหนก็ท้องทุ่งนากรุงเทพ ปัจจุบันมองไปทางไหนก็เป็นตึก สมัยนี้ใครโดนสารพิษอะไรอากาศไม่บริสุทธิ์ก็ไม่สบายแล้ว เป็นไข้มั่งเป็นอะไรมั่งเนี่ยโอ้เยอะไปหมด ตอนนั้นกรุงเทพก็เหมือนบ้านนอก พอ ตอนเล็กๆอ่ะออกไปท้องทุ่งนาน้ำใส หิวน้ำมากกินน้ำเอาน้ำคลองใสๆกินนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ แต่มาปัจจุบันนี้กินไม่ได้นะคะสารพิษเยอะ ไปหาปลาท้องทุ่งนา ลงทั้งตัวเลย ลงทั้งตัว วิทน้ำอ่ะ วิคอไปเห็นบ่อ ใช่ไหม ก็เอาหญ้านะคะล้อมรอบนะคะเอาดินโปะตรงที่เราเป็นบ่อเพื่อที่เราจะวิทน้ำออก ช่วยกันวิทน้ำนะคะ อะไรวะ ขอโทษนะคะพูด ตกใจอะของตกมา ตกใจมากนะคะของตก พูดคำไม่ไพเราะขอโทษด้วยนะคะความตกใจค่ะ ตกมาตรงตุ้ม กำลังเล่า อุทาน อุทานคำสมัยพ่อขุนรามคำแหงนะคะ ความตกใจบางคนอุทาน สมัยพ่อขุนรามคำแหงมึงกูอะไรเนี่ยอะไรวะนี่ค่ะนี่แหละค่ะคำอุทานของสมัยพ่อขุนรามคำแหงนะคะก็ขออภัยด้วยนะคะบางครั้งเอาคำพูดของพ่อขุนรามคำแหงมาเพราะความตกใจนะคะ นี่แหละค่ะ นี่ของตกมานะคะเจ็บแล้วค่ะตกมานะน่ากลัวมาก ตกใจ ทำคลิปอยู่ตกใจเลย อุทานด้วยคำพูดของพ่อขุนรามคำแหง อร่อยอร่อยพูดคุยด้วยนะคะ ทานไปด้วย สมัยตอนนั้นเล็กๆอ่ะ ท้องทุ่งนาเยอะไปหมด อืม มากินกันเลยค่ะ อันนี้อาจจะเป็นคลิปยาวนะพูดคุยไปด้วยนะ มีเรื่องอะไรเราก็มาเล่าสู่กันฟังนะคะ ตอนเล็กๆเราเป็นยังไงนะคะเจออะไรสมัยนั้นกับสมัยนี้มันเปรียบเทียบกันได้แบบไหนนี่ค่ะ สมัยนี้ก็โลกออนไลน์มันเยอะสมัยก่อนไม่มีเลย โทรศัพท์ก็ไม่มี ใช้การเขียนจดหมาย ส่งไปรษณีย์เท่านั้น ฝ่ายจะไปส่งไปรษณีย์ต้องเดินไปไกล ฝ่ายจะไกลก็ต้องรอเรียงคิว ก็ เป็นคลิปสั้นๆนะคะ ก็ขอไม่ไม่สั้นแล้วค่ะยาวค่ะพูดตลกนะคะก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะขอท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมคลิปนี้ จงมีแต่ความสุขนะคะเดินทางไปไหนขอให้พบแต่สิ่งดีๆนะคะบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะสาธุค่ะบ๊ายบายไปแล้วค่ะไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะ